สวัสดีครับ ครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สองของการรีวิว เครื่องเชื่อมนะครับ TIG สองห้าศูนย์ GP ของแบรนด์ Andeli นะครับผม ก็ขอขอบคุณ Andeli Thailand ด้วยนะครับผมที่ส่งเครื่อง มาให้ครูโจได้ทำการรีวิวนะครับ เครื่องนี้มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากนะครับผม ปกติแล้วเราจะทำเป็นลักษณะของสามคลิปแกะไส้ในทดสอบแล้วก็สรุปนะครับแต่เนื่องจากฟังก์ชันที่เยอะของหน้าเครื่องเองนะครับทำให้เราต้องแยกอีกคลิปหนึ่งมาอธิบายสำหรับหน้าจอการทำงานล้วนๆนะครับ ซึ่ง เกือบจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่สุดแล้วของกระแสการเชื่อมแบบ ดี ซี แล้วก็มีเพาด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันครับ เรามาดู ฟังก์ชันหน้าตู้ของเจ้าตัว TIG สองห้าศูนย์ GP Digital ดี ซี Pulse นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะตู้เชื่อมใน ทู in วัน นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมได้ทั้ง mma แล้วก็เชื่อม TIG ได้นะครับ และ TIG เองก็มีอยู่สองโหมดนะครับ หน้าจอนะครับจะประกอบไปด้วยทั้งปุ่มกดนะครับ แล้วก็มีปุ่มหมุนนะครับผม เรามาไล่ไปทีละส่วนกันนะครับส่วนบนสุดนะครับก็จะมีไฟที่แสดงเป็นลักษณะไฟ power นะครับต้องติดนะครับเวลาทุกครั้งที่เปิดเครื่องและพัดลมจะต้องติด ปุ่มที่สองเป็นปุ่ม O H นะครับ H ฮ่องกงเนาะก็จะเป็นปุ่ม overheat นะครับมันก็จะติดขึ้นมาแล้วก็เครื่องก็จะทำงานต่อแต่ฟังก์ชันทุกอย่างจะถูกตัดไปนะครับ เป็นลักษณะของเครื่องทำงาน overheat เกินนะครับหรือร้อนเกินไปจนเครื่องต้อง protect ตัวเองนะครับ ปุ่มที่สามจะเป็น โอ ซี นะครับผม โอ ซี ก็คือเป็นลักษณะของ อ่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับอาจจะกระแสไฟเกิน วงจรไหม้หรือสายไฟขาดหรือมีการช็อตภายในเครื่องนะครับผมก็จะขึ้นปุ่ม โอ ซี ขึ้นมานะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับผมมีสามอ่าเขาเรียกว่ามีสามตัวเลขนะครับผมมีทั้งสองด้านอันนี้เป็นตัวเลขตัวเดียวนะครับผมอันนี้เป็นสามตัวเลข ปุ่มตรงส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นค่าเฮิร์ตนะครับก็คือค่าครั้งต่อนาที ค่า เปอร์เซ็นต์นะครับค่า S ก็คือเป็นวินาทีแล้วก็ค่า A ที่เป็นค่าแอมป์นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่โหมดไหนถ้าเราทำงานเกี่ยวกับ การปรับกระแสมันก็จะอยู่ตรงส่วนของแอมป์นะครับถ้าอยู่ในส่วนของปรับ time นะครับเวลาเรามันก็อยู่ในส่วนของวินาทีถ้าอยู่ในส่วนของการปรับ ratio มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ratio หรืออัตราส่วนนะครับ หรือถ้าอยู่ในหมวดของ frequency นะครับหรือจำนวนครั้งต่อนาทีเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ Hertz นะครับผม ด้านขวาสุดนะครับก็จะเป็นปุ่มรูปแผ่นดิสนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มลักษณะของการเซฟค่าได้นะครับในแต่ละโหมดนะครับก็จะสามารถเซฟค่าได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเราสามารถที่จะดึงแล้วก็เลือกใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับ ซ้ายสุดนะครับเป็นปุ่มเลือก กระบวนการเชื่อมนะครับผมกระบวนการเชื่อมมีทั้งหมดสามกระบวนการเชื่อมจริงๆมีสองแบบแต่สาม สามชนิดนะครับผมก็คือกดหนึ่งครั้งก็จะเป็นลักษณะของ mma นะครับผมกดอีกหนึ่งครั้ง เป็นลักษณะของการเชื่อม TIG ดี ซี โดยทั่วไปนะครับไม่มีเพาและกดอีกหนึ่งครั้งก็ล่างสุดนะครับผม ก็จะเป็นการเชื่อม TIG แบบที่มีเพานะครับเป็น TIG ดี ซี เพานั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นลักษณะของเป็นรูปกราฟนะครับผมซึ่งกราฟตัวนี้ก็จะเหมือนกัน เกือบจะทั่วทั่วไปนะครับผมกับเครื่อง TIG ทั่วไปธรรมดาที่เราใช้กันนะครับ ด้วยก็จะมีปุ่มแสงเนี่ยไล่ตามฟังก์ชัน ไปเรื่อยๆนะครับผมโดยที่มีปุ่มปรับซ้ายขวาเนี่ยเป็นตัวเลือกนะครับผมเป็นตัวเลือกว่าเราจะอยู่ในโหมดไหนอยู่ในโหมด พี โฟร์ อยู่ในโหมด Start Arc หรือว่าอยู่ในโหมด R ของ Ratio นะครับพออยู่ในโหมดนั้นแล้วเราก็จะใช้ปุ่มตัวนี้ในการปรับค่าซึ่งก็จะแสดงโชว์มาตรงหน้าจอตัวนี้นะครับผม แล้วก็ปุ่มขวาสุดนะครับขวาสุดก็จะเป็นปุ่มเลือกฟังก์ชันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ สี่ ที กับ สอง ที นะครับ สอง ที ก็คือกดติดปล่อยดับ สี่ ที ก็คือกดปล่อยติดนะครับอยากจะปิดก็คือกดปล่อยดับนะครับผมก็คือ สอง ที กับ สี่ ที หรือเชื่อมออโต้นั่นเองนะครับอันนี้คือปุ่มหน้าตู้นะครับตอนนี้ก็คือเรายังไม่เปิด เปิดปล่อยไฟกระแสเข้านะครับผมถ้าปล่อยเข้าแล้วมันก็จะเสียงดัง <coughs> เดี๋ยวเราจะลองไล่ไปทีละฟังก์ชันนะครับผม โดยเราจะเริ่มจาก mma ก่อนนะครับผมแล้วก็ TIG ดี ซี ธรรมดานะครับว่า ดี ซี ธรรมดาเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดกี่กี่จุดนะครับผมถ้านับตามหน้าจอก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดอยู่ สิบ ตำแหน่งนะครับผมมาดูว่าถ้าเลือก mma ตัวนี้จะปรับค่าได้กี่ตำแหน่งถ้าเลือก ดี ซี TIG ดี ซี ธรรมดาจะปรับค่าได้กี่ตำแหน่งและถ้าเป็น TIG ดี ซี เพาจะปรับค่าได้กี่ตำแหน่งนะครับผม อาอาจจะมีเสียงพัดลมที่มันดังกวนนิดนึงนะครับผมเรามาลองเปิดเครื่องดูครับ โอเคตอนที่เราเปิดเครื่องนะครับผมพัดลมต้องทำงานนะครับเรามาดูตรงส่วนของการตั้งค่าก่อนนะครับพอเปิดเครื่องแล้วปุ๊บเราควรที่จะมาเลือกนะครับว่าเราจะใช้กระบวนการเชื่อมไหนนะครับในที่นี้ขอตั้งไปที่กระบวนการเชื่อม mma ก่อนนะครับ mma mma ปุ๊บ ปุ่มตัวนี้ก็ปุ่มตัวนี้ก็จะอยู่ที่ในโหมดของแอมป์นะครับก็แสดงว่าตอนนี้เราปรับค่าแอมป์อยู่นะครับปุ่มตัวนี้จะเป็นการปุ่มปรับกระแส mma ของเรานั่นเองนะครับเป็นกระแสธรรมดาที่เราปรับในตู้ mma ทั่วไปนะครับผมสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าอ่าสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ อยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับผมกระบวนการเชื่อม mma สำหรับการเชื่อม mma เราก็สามารถที่จะต่อเป็นแบบ ดี ซี บวกหรือ ดี ซี ลบได้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับ โอเคต่อไปนะครับเราก็จะเข้าสู่ในโหมดของนะครับโหมดของการเชื่อม TIG ดี ซี นะครับ เชื่อม TIG ดี ซี การเชื่อม TIG ดี ซี นะครับผมเรามาดูกันว่าเราสามารถที่จะนะครับไปได้กี่ตำแหน่งนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราใช้กระแสได้ทั้งหมดเจ็ด เจ็ดตำแหน่งนะครับผมเจ็ดตำแหน่ง โดยที่สามารถสังเกตตรงนี้นะครับจะมีตัวเลขขึ้นนะครับโดยที่เราสามารถที่จะตั้งค่านะครับค่าล็อกค่าตำแหน่งไว้เนี่ยได้ทั้งหมดถึงเก้าค่าเลยนะครับผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับผมดังนั้นก็คือเราสามารถตั้งได้ทั้งหมด ศูนย์ถึงเก้า ก็คือ สิบ ค่านั่นเองนะครับผม โอเค เรามาดูตัวแรกนะครับตัวแรกก็จะเป็นตรงส่วนของ พี โฟร์ นะครับ พี โฟร์ ก็คือการปล่อยแก๊สออกไปก่อนที่จะทำการเชื่อมนะครับสามารถตั้งได้ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ วินาทีไปจนถึงสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วินาทีนะครับผม พี โฟร์ นะครับปล่อยแก๊สก่อนการเชื่อมนะครับต่อไปปุ่มที่สองนะครับผมปุ่มที่สองตรงนี้ก็คือกระแสเริ่มต้นอาร์กนะครับกระแสเริ่มต้นอาร์กถ้าดูตามคู่มือนะครับจะอยู่ที่ห้าแอมป์จนถึงสูงสุดอยู่ที่ถ้าตามคู่มือเขาจะบอกไว้ว่าที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม ที่ อ่าอันนี้ได้ได้ถึงสองร้อยเลยนะครับผมโอเคก็แสดงว่าปรับห้าแอมป์จนถึงสองร้อยแอมป์นะครับเป็นกระแส start arc นะครับผมกระแส start arc ก็คือเหมือนกับเรา warm ชิ้นงานนะครับให้มันเริ่มอ่าสตาร์ทที่ส่วนเราเชื่อมงานจริงที่หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ แต่เราอยากจะ warm ชิ้นงานอยู่ที่ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยแอมป์ก่อนนะครับผมเราก็จะมาปรับตั้งตรงส่วนของ start arc เนี่ยไว้ที่หนึ่งร้อยแอมป์นะครับผมแล้วก็กระแสเชื่อม peak หรือกระแสเชื่อมจริงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับผม ปุ่มต่อไปนะครับ ปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่มคำว่า rise นะครับ R I S E เนาะ rise rise ก็คือเวลานะครับ สังเกตตัวนี้จะ กระโดดมาอยู่ที่เป็น second นะครับ ก็คือเวลานั่นเองนะครับ เวลาก็คือเวลาที่เราตั้งกระแสเชื่อมจริงนะครับผมกระแสเชื่อมจริงสมมติว่าเราอยากเชื่อมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ peak ตัวเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ เราเริ่ม start arc ที่ หนึ่งร้อย เราตั้งสตาร์ทไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ จาก ร้อย ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย เราอยากจะให้มันใช้เวลากี่วินาที ให้กระแสเดินจาก ร้อย ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ตั้งตรงที่ rise ได้เลยนะครับผมว่าเราจะให้ ค่อยๆ preheat ขึ้นไป โดยใช้เวลา ร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย สอง วิ มันก็จะความร้อนก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับผม มันเป็นลักษณะของงานที่ค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ละเอียดนะครับผมละเอียด ในเครื่องที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันพวกนี้ครบนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อว่าตู้ในของ e n e r y เองก็มีด้วยนะครับ ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับผม โอเค rise ก็คือเหมือน up slope นะครับผมก็ค่อยๆขึ้นไปจนถึง peak นะครับผม ต่อไปปุ่ม peak นะครับ ปุ่ม peak ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มกระแสเชื่อมจริง ๆ นะครับผมว่าเราตั้ง กระแสเชื่อมเท่าไหร่นะครับผม เราก็มีหน่วยเป็นแอมป์นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ ต่ำสุดอยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับผม สองร้อยห้าสิบ แอมป์ ปุ่มต่อไปนะครับผมปุ่มต่อไปก็เป็น down นะครับ อันนี้ก็เราจะเรียกว่า down slope นะครับผม อันนี้เราเรียกว่า rise ก็คือเหมือนว่า up slope ขึ้นไปนะครับผม ส่วน down slope ก็คือมันเป็นขาลงนะครับผม ขาลงก็คือก่อนที่เราจะมาพูดถึงตัวนี้ปุ๊บเรามาพูดถึงอีกปุ่มหนึ่งก่อนก็คือปุ่ม crater crater ก็คือปุ่มลักษณะของบ่อหลอมเหลวนะครับ เป็นบ่อ crater เป็นบ่ออ่าเขาเรียกบ่อภูเขาไฟนะครับ crater กระแส crater ก็คือกระแสเหมือน cool down ความร้อนชิ้นงานค่อยๆ ให้มัน cool down ลงนะครับ เหมือนเราออกกำลังกายแล้วเราทำการ warm down นะครับผม การ cool down ลงจะทำให้รอยเชื่อมของเราไม่เกิดตามดนะครับผม การที่รอยเชื่อมมัน เชื่อมที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วอยู่ๆเราหยุดทำการเชื่อมเลยนะครับ โดยไม่มีการ cool down เนี่ย เวลาที่มันเย็นตัวลงเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าตามด หรืออาจจะเกิด crack หรืออาจจะเกิด porosity หรืออาจจะเกิดบ่อผุดก็ได้นะครับผม อันนี้ตัวนี้มีปุ่มที่เราเรียกว่า crater เป็นตัว cool down ทำให้ความร้อนมันค่อยๆ เย็นตัวลงนะครับ อย่างเช่น peak เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม cool down เราอาจจะตั้งไว้ที่แปดสิบ หรือ หกสิบ นะครับผม ให้ความร้อนมันค่อยๆ ลดลงมาคำถามคือลดลงมา โดยใช้เวลาเท่าไหร่อยู่ที่การตั้ง down slope ตัวนี้สังเกตว่าจะเป็นวินาที หนึ่งร้อยห้าสิบ มาจนถึง แปดสิบ ใช้เวลากี่วินาทีนะครับผมเราก็ตั้งตรงส่วนของ down slope ตัวนี้นะครับผมมันก็จะป้องกันการเกิดตามดป้องกันการเกิดรอย crack ในชิ้นงานได้นะครับผม แล้วตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือลักษณะของ post flow นะครับ post flow ก็คือแก๊สคุมรอยเชื่อมไปอีกกี่วินะครับเพื่อให้เกิดรอยเชื่อมที่สมบูรณ์ และก็การซึมลึกที่สมบูรณ์และไม่เกิดการ crack แล้วก็ porosity มันก็เป็นตัว protect อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้อันนี้คือ อ การปรับตั้งค่าในส่วนของ TIG ดี ซี นะครับผมและนอกจากนี้ พอเรากดตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเซฟค่าต่างๆไว้ได้ถึง สิบ ค่านะครับผมก็คือตำแหน่งที่ศูนย์นะครับผม ตำแหน่งที่หนึ่งพอเรากดปุ๊บแล้วเราตั้งค่าอะไรไว้เครื่องก็จะจำค่านั้นไว้เลยให้อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับผมพอเราไปเจอชิ้นงานใหม่เราไปปรับค่าเป็นตำแหน่งที่สองเราก็ตั้งค่าทุกอย่างไว้เครื่องก็จะจำไว้ว่านี่คือการปรับค่าในตำแหน่งที่สองนะครับดังนั้นเวลาเราเจอชิ้นงานชิ้นนี้อีกนะครับแทนที่เราจะค่อยๆไล่ปรับทีละอย่างนะครับเราก็เลือกมาที่ตำแหน่งที่สองเลยนะครับผมกดมาถึงตำแหน่งที่สองปุ๊บ ค่าที่เราเคยตั้งไว้จะถูกดึงมาให้โดยอัตโนมัติอันนี้คือความยืดหยุ่นนะครับความที่มันน่าใช้มากนะครับฟังก์ชันนี้เนาะ โอเคก็กระบวนการเชื่อมในขั้นตอนที่สองนี้ก็จบไปนะครับต่อไปเป็นกระบวนการเชื่อมในขั้นตอนที่สามก็คือเป็น ดี ซี Pulse นะครับผม ดี ซี Pulse ก็จะใช้ปุ่มมีจุดทั้งหมดสิบจุดเลยนะครับผมใช้ทั้งหมดเลยนะครับหน้าตู้เนาะ ก็ เหมือนเมื่อกี้นะครับ Post four เหมือนกับ ดี ซี ธรรมดานะครับผม Start Arc นะครับผมกระแสไฟเริ่มต้นว่าจะให้เริ่มเท่าไหร่ก็เหมือนกับ ดี ซี เมื่อกี้เนาะ อ่า list หรือ up slope นะครับผมแล้วก็ peak นะครับผม อ่าพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ <coughs> หลายคนอาจจะงงนะครับผมพอเป็น ดี ซี Pulse พอเรากด peak ปุ๊บแล้วจะมีอีกค่าหนึ่งที่มันจะบอกตรงนี้ว่าเป็น base นะครับผมอยู่ตรงใกล้ๆปุ่มนี้อันนี้คือ base peak คือกระแสเชื่อมจริงที่เรา เชื่อมนะครับผม ต่อมาคือ base base คือกระแสเชื่อมที่สองนะครับก็คือเป็นกระแสเชื่อมที่หนึ่งกับเชื่อมที่สองนั่นเองโดยมี peak กับ base เป็นตัวปรับกระแสได้ทั้งคู่นะครับการที่มีระบบเพาทำให้ชิ้นงานไม่ไม่อมความร้อนมากเกินไปส่วนว่าถ้าเกิดเครื่องนี้ไม่มีระบบเพาเราตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยแอมป์นะครับความร้อนก็จะปล่อยให้ชิ้นงานเต็มที่เลยที่หนึ่งร้อยแอมป์อยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าชิ้นงานมันบางมันก็อาจจะทำให้ชิ้นงานเราผิดรูปนะครับโดยเฉพาะการเชื่อมสแตนเลสนะครับผมที่บางๆแต่ถ้าเกิดเรามีระบบเพานะครับผมมันจะกลายเป็นว่า เราสามารถที่จะพักหรือว่า ลดความร้อนที่ให้กับชิ้นงานได้นะครับผมก็คือสมมุติว่าเรา ปรับ peak ไปที่หนึ่งร้อยแอมป์นะครับผมปรับ base ไว้ที่ห้าสิบแอมป์นะครับเครื่องมันก็จะจ่ายห้าสิบ เอ่อร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบให้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตว่าความร้อนมันจะไม่ออกมาเต็มร้อยทีเดียวนะครับดังนั้นความร้อนในชิ้นงานก็จะน้อยการบิดตัวของชิ้นงานก็จะลดลงนะครับ ทีนี้พอเราเลือก peak กับเลือก base แล้วนะครับผม สิ่งที่เราจะต้องเลือกก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเราเรียกว่า duty ratio duty ratio สังเกตว่าตรงนี้จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ duty ratio คือการให้ความสำคัญระหว่าง peak กับ base เนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับอันไหนมากกว่ากันนะครับสมมติว่าเราปรับ peak ที่หนึ่งร้อย base ที่ห้าสิบนะครับแล้วเราปรับ duty ratio ที่ห้าสิบ ห้าสิบนะครับผม แสดงว่าเวลาที่มันเกิดการเชื่อมเกิดการอาร์คมันจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบก็คือมันให้ความสำคัญที่หนึ่งร้อยกับห้าสิบนี้เท่ากัน แต่ถ้าสมมติว่าผมปรับ peak กับ base เนี่ยไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราทำการเชื่อมนะครับผมอ่า duty ratio นี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่องมันก็จะให้ความสำคัญกับ peak เนี่ยแปด แปดส่วนแล้วก็ให้ความสำคัญของ base เนี่ยแค่ยี่แค่สองส่วนนะครับหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับดังนั้นการเชื่อมมันจะเป็นแปดสิบ อ่าการเชื่อมมันจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยกับห้าสิบ หนึ่งร้อยกับห้าสิบแบบนี้นะครับผม duty ratio คือการให้ความสำคัญกับ peak ว่าจะให้ความสำคัญเท่าไหร่หรือเราจะเบรกเราจะพักกระแสไว้ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่คือข้อดีของการตั้ง duty ratio นะครับผม อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องตั้งก็คือ frequency นะครับผม frequency ก็คือจำนวนลูกเพานะครับลูกเพาหรือลูกอ่าอ่าการยิงเป็นลูกๆเนี่ย เราจะยิงกี่ลูกต่อวินาทีนะครับมันจะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตนะครับเฮิร์ตก็คือ จำนวนครั้งต่อวินาทีนะครับผม ต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ครั้งต่อวินาทีหรือ ศูนย์จุดสอง เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับสูงสุดอยู่ที่ สูงสุดอยู่ที่ตามคู่มือเขาจะบอกไว้สูงสุดอยู่ที่ประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับผม อ่าไปได้อีกนะครับ อ่าแล้วก็ไปต่อนะครับ ไปที่หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์แล้วนะครับ ไปได้ต่อนะครับพอเกินร้อยเนี่ยกระแสมันจะขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับโอเค ก็สรุปว่าตรงส่วนของเครื่องนี้นะครับ frequency สามารถทำได้สองร้อยลูกนะครับสองร้อยลูกต่อวินาทีนะครับผมหรือสองร้อยเฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับสามารถยิงเพาเพาก็คือการสร้างเกล็ดแบบอัตโนมัตินะครับการมีเพาทำให้เราเชื่อมได้ง่ายขึ้นเพราะเครื่องมันจะยิงเพาเป็นจังหวะและเราเพียงแต่เคลื่อนมือช้าๆไปอย่างช้าๆเราก็จะได้เกล็ดที่มีความสวยงามนะครับผม อ่านี่คือ frequency นะครับปรับตั้งต่ำสุดได้ ศูนย์จุดสอง สูงสุดได้ สองร้อย ครั้งต่อนาทีหรือ สองร้อย เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น down slope นะครับก็เหมือน ดี ซี ทั่วไปเนาะปุ่ม counter นะครับก็คือเป็นแอมนะครับแล้วก็ post four นะครับส่วนปุ่มขวาสุดก็เป็นการเลือก สองที หรือ สี่ที นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงส่วนของ TIG ดี ซี Pulse เนี่ยก็สามารถบันทึกได้ทั้งหมด เก้า ค่าเหมือนกันนะครับเออสิบ ค่านะครับผม สิบ ค่า ศูนย์ถึงเก้า นะครับ สิบ ค่าได้เหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวฟังก์ชันที่ใช้หน้าตู้จะเห็นได้ว่าฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็สุดจริงๆนะครับ ปกติเราจะเห็นฟังก์ชันพวกนี้ในเครื่องในราคาระดับหมื่นกว่าหมื่นห้าถึงสองหมื่นนะครับผมซึ่งการเห็นในเครื่องในระดับนั้นเราถือว่าเป็นปกตินะครับแต่นี้เครื่องในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ไม่ถึงหมื่นเนี่ยให้มาขนาดนี้ถือว่าสุดนะครับผมสุดจริงๆส่วนการใช้งานจะใช้ได้ มีการใช้งานยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปในตอนที่สามนะครับที่เราจะค่อยๆไล่ ไล่แล้วก็ทดสอบไปทีละฟังก์ชันว่าแล้วก็วัดกระแสไฟจริงๆเลยว่ามันจะออกมาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ในที่นี้นะครับ ตรงส่วนของคู่มือเองนะครับผมก็ยังมีบางส่วนนะครับผมที่ ที่ยังไม่ละเอียดมากนะครับดังนั้นทำให้ผู้ใช้อาจจะกังวลเวลาซื้อไปแล้วเนี่ยอาจจะเอ๊ะฟังก์ชันนี้ใช้ยังไง อย่างนี้ได้นะครับผมถ้าจะให้ดีเราควรที่ทำละเอียดกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วทุกฟังก์ชันเนี่ยถ้าเราใช้เนี่ยมันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะฟังก์ชัน Pulse นะครับซึ่งเราก็จะถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ทำให้เรานะครับผมสร้างเกล็ดแบบเกล็ดสวยๆเนี่ยแบบง่ายๆเลยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องมือนิ่งมากนะครับผมถือไว้นิ่งๆแล้วก็เคลื่อนมืออย่างช้าๆมันก็จะยิงเป็นเกล็ดอัตโนมัติให้แบบสวยงามและก็ทำได้ง่ายได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเพียงนี้ใครมีคำถามอะไรใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็เดี๋ยวครูโจจะไปไล่ตอบนะครับผมท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ Andeli Thailand อีกทีหนึ่งนะครับผมที่มอบเครื่องมาให้รีวิวนะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ